สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ และวันนี้เนี่ยพี่เจมาโดดไลฟ์อีกแล้ว พี่เจไม่ได้มาไลฟ์ให้น้องๆดู พี่เจไม่ได้มามอบความสุขให้กับน้องๆ แต่ว่าวันนี้เนี่ยถึงพี่จะโดดไลฟ์แต่ว่าพี่ก็โดดไลฟ์มาที่อเมริกาครับผม อเมริกาที่ผมมานี่คือไม่ใช่อเมริกาละสินหรือว่าเมกะบางนาอะไรพวกนี้นะ คืออเมริกาจริงๆนะใช้เวลานั่งเครื่องนานสุดๆเลยนะครับผมใช้เวลานั่งเครื่องน่าจะ 20 ชั่วโมงได้น้องอาจจะงงพี่นั่งเครื่องอะไรนานขนาดนั้นคือผมเนี่ยนั่งจากไทยใช่ไหมครับแล้วก็ไปต่อเครื่องที่ฟิลิปปินส์เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับคือผมเนี่ยนั่งเครื่องจากไทยใช่ไหมแต่ว่าสายการบินที่ผมมาเนี่ยผมมาในสายการบินฟิลิปปินส์แอร์ไลน์นั่นเองนะครับผมจากนั้นครับเราก็บินจากที่ไทยเนี่ยไปลงที่ฟิลิปปินส์พอเราอยู่ที่ฟิลิปปินส์แล้วเนี่ยเราก็ต้องรอเครื่องอีกนะครับรอเครื่อง 3 ชั่วโมง เพื่อที่จะบินต่อมาที่ LA นั่นเองนะครับเอาง่ายๆก็คือบินจากไทยมาฟิลิปปินส์ใช้เวลา 6 ชั่วโมงแล้วครับแล้วเราก็รออีก 3 ชั่วโมง เพื่อที่จะรอเครื่องจากนั้นก็บินมาที่ LA อีกนะครับผมจากนั้นนะครับเราก็มาลงที่ LA Los Angeles นะครับผมจากนั้นนะครับผมเราก็เข้าตมซึ่งมากัน 3 คนใช่ไหมคนแรกที่เข้าตมไปก็คือ Art Airsoft กันเขาผ่านไวมากผ่านไวเลยชิลเลย ผมก็เข้าไปปุ๊บเขาก็ถามว่าเออเนี่ยมาทำอะไร ผมก็บอกว่าเออมางานเกมอีเวนต์ครับ Call of Duty เขาจะเปิดตัวภาคใหม่ แล้วก็เขาก็ถามว่ามากี่วันมาพักตรงไหน เขาถามไม่เยอะครับเขาถามแค่นี้เลยนะครับ อารมณ์เหมือนเขาน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเขาน่าจะเคยเล่นจากนั้นก็ผมก็เสร็จแล้วพอเรารับกระเป๋าเสร็จนะครับ เราก็เดินออกมาตรงทางออกนะครับ โอ้โหทีมงาน Call of Duty น่ารักมากครับผมมีคนมาชูป้ายแล้วก็แบบว่าให้เราไปติดต่อตรงนั้นอ่ะพอเราไปติดต่อนั้นปุ๊บก็มีรถมารับเลยครับผมไม่รู้ว่ารถรุ่นอะไรนะมันจะเอาคันใหญ่ๆ แล้วก็แบบจุของได้เยอะมาก ผม happy ตรงที่ผมนั่งอ่ะปกติอ่ะผมจะชอบขาติดเบาะข้างหน้าไม่รู้ว่าใครเป็นหรือเปล่า แต่ผมแบบนั่งแล้วแบบโหสบายมากแล้วขามันไม่ติดกับเบาะข้างหน้าครับชิลสุดๆเลยนะฮะจากนั้นเนี่ยคนที่ขับรถเนี่ยเขาก็ขับพาเราจากสนามบินนะครับมาตรงที่พักเลยครับผมนี่ก็คือที่พักที่ผมอยู่นะครับผมก็เป็นโรงแรม4ดาวนะฮะพอเรามาที่พักเสร็จเนี่ยผมเอาของมาไว้ในห้องเสร็จแล้วนะ
แต่ว่ากิจกรรมในวันนั้นเนี่ยยังไม่หมดนะครับ เราต้องลงมาเช็คอินกันที่ชั้น 2 นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ไปบอกชื่อกับทีมงานนะครับว่าชื่อนี้มาแล้ว จากนั้นเนี่ยทีมงานก็จะพาเราไปในห้องที่มีแต่เกมเมอร์ที่ถูกเชิญมาเข้าไปได้นั่นเองนะครับผม และตรงซ้ายมือพอเราเข้ามาปุ๊บอันนี้จะเป็นของแจกก็จะเป็นซีเรียลนั่นเองนะครับ ส่วนทางขวามือนะครับที่อาร์ตกำลังถ่ายอยู่นี้จะเป็นนาฬิกานะครับ จะมี 2 แบบ คือผมเนี่ยเลือกมาเป็นแบบซ้ายนั่นเองนะครับ ผมชอบสีดำแล้วก็ข้างบนนะครับจะเป็น Backbone นะครับสำหรับ iPhone และก็ Android นั่นเองนะครับ ผมก็เลือกมาเป็นของ iPhone แต่ถ้าเกิดน้องๆคิดว่าของแจกเขาหมดแล้วเนี่ยยังครับผมยังไม่หมดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเข็มกลัดนะครับ เป็นรูปต่างๆใน Call of Duty นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์หรือว่าเป็นโลโก้ หรือว่าเป็นภาพการ์ตูนน่ารักน่ารักก็มีนะครับ แล้วก็นี่ครับเสื้อแจ็คเก็ตนั่นเองนะครับ ซึ่งเสื้อแจ็คเก็ตตัวนี้เนี่ยจะมีแค่ตัวเดียวในโลกนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยต้องมาออกแบบเองนั่นเองนะครับผม ซึ่งเกมเมอร์ที่มาที่งานนี้ก็จะได้คนละตัวเลย จะสังเกตได้ว่าเขาจะให้เราเขียนชื่อนะครับ แล้วก็เขียนไซส์ และจากนั้นเราก็เลือกได้เลยนะครับว่าเราจะเอาสติกเกอร์อันไหนไปแปะไว้ตรงไหน ซึ่งมันไม่มีทางซ้ำกันแน่นอน จากนั้นเราก็เอาไปมอบให้กับทีมงานนั่นเอง ทีมงานคงจะคิดในใจไอ้นี่มันออกแบบอะไรของมันวะนะแล้วเราก็รอวันถัดมาเพื่อมารับ วันถัดมาไวเหมือนตัดต่อนะครับ เราตื่นแต่เช้าเพื่อมากิน breakfast นะครับ ดูครับ private event นะครับ โอ้โหเป็นอีเวนต์ส่วนตัว แน่นอนว่าเป็นอีเวนต์ส่วนตัวเนี่ยก็จะมีแค่เกมเมอร์ที่ได้รับเชิญมาที่งานนี้เท่านั้นนะครับ จะสามารถมากินที่นี่ได้ ช็อตนี้แบนเนสเกมเมอร์ครับอยากออกกล้องครับบ่นนิดนึงครับว่าหนาวชิบหาย <laughs> คืออากาศตอนเช้าเขาหนาวจริงๆนะฮะสำหรับลายอาหารที่เราเข้ามาแล้วเราเห็นเลยนี่ก็จะมีพวกเบอร์รี่ต่างๆนะครับมีองุ่นมีครัวซองนะครับเราสามารถมาหยิบกินได้เลยนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเราจะมองผ่านไปเลยครับสิ่งที่เราหมายปองจะอยู่แถวนี้นะครับผมเราจะจัดเลยเราจะจัดแต่เช้าเลยอันนี้จะเป็น wrap นะครับข้างในก็จะมีอะโวคาโดอะไรพวกนี้แล้วก็จะมี plant-based ด้วยนะครับเป็นเหมือนเนื้อเบอร์เกอร์อร่อยเหมือนกันนะครับพอกินข้าวเสร็จแล้วเนี่ยผมก็มารับเสื้อแจ็คเก็ตที่เราออกแบบเอาไว้เมื่อวานนี้เลยครับผมและนี่ก็คือเสื้อแจ็คเก็ตที่เราใช้สมองในการออกแบบประมาณ 5 นาทีเป็นเสื้อตัวเดียวในโลกที่ไม่มีใครเหมือนเพราะว่าไม่มีใครเขาอยากจะเหมือน <laughs> อะไรของเราวะเนี่ยพอได้เสื้อเสร็จเราก็ใส่เลยครับผมจากนั้นเราก็มาห้องข้างๆนะครับห้องนี้เนี่ยจะมีชื่อห้องว่า Headshot นั่นเองนะครับเราสามารถใส่เสื้อได้แล้วก็มาถ่ายรูป Act Art Smart Dog ตรงนี้ได้พอผมเห็นคนอื่นถ่ายแล้วเนี่ยเขาดูมีความเท่นะพอผมถ่ายปุ๊บทำไมมันรู้สึกว่ามันมีความเหมือนนักโทษยังไงไม่รู้นะที่นี่เขาทำงานกันมืออาชีพมากดูดิตากล้องเขาแบบเอ้ยจารเจโพท่านี่เลยหล่อแน่นอนเชื่อผมผมก็ใส่เลยสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็จะเป็น free day ของผมนั่นเองนะครับมีเวลาให้เราได้ปรับตัวเนาะบางคนอาจจะมีการ jet lag อะไรพวกนี้เวลา time zone อะไรมันไม่ตรงกันอะแล้วแบบมันอาจจะยังแบบปรับเวลานอนไม่ได้วันนี้เขาก็ให้เรา relax กันนั่นเองสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้ปล่อยเวลาว่างไปแบบสูญเปล่านะผมก็มีถ่ายคลิป short อะไรเต็มไปหมดยังไงก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทยอยอัพหลังจากที่คลิปนี้ปล่อยออกไปนะเดี๋ยวครับมาดูรูปเป็นไงโอ้โหรูปตัวเองนี่อะไรมันจะหล่ออะไรขนาดนั้นนะครับ Welcome to วันที่ 3 ครับวันนี้เนี่ยก็จะมีงานแบบจัดเต็มเลยนะครับอันนี้ก็เราต่อแถวนะครับเพื่อขึ้นรถบัสนั่นเองไปยังสถานที่ที่เขาจัดเตรียมเอาไว้นั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยทุกคนจะแต่งตัวกันแบบจัดเต็มมากๆนะครับเพราะว่าหลังจากที่ลงจากรถแล้วเนี่ยจะมีกิจกรรมอีเวนท์ที่ชื่อว่า Red Carpet นั่นก็คือการเดินพรมแดงนั่นเองแล้วก็จะมีการเก็บภาพบรรยากาศต่างๆด้วยฉะนั้นเนี่ยทุกคนต้องแต่งตัวแบบดูดีไว้ก่อนเนาะและตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนรถกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับข้างหน้าเราก็คือ Badness Gamer นะครับเขากำลังถ่าย vlog แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผู้ร่วมชะตากรรมการเดินทางของเราและผู้หญิงสุดแสนที่จะน่ารักคนนี้ก็คือทีมงานที่ดูแลคนไทยนั่นเองนะครับผมที่เดินทางมาพร้อมกับเราด้วยแต่เขาเป็นคนสิงคโปร์นะเวลาคุยกันก็ใช้ภาษาอังกฤษในการคุยและหลังจากที่เรานั่งรถกว่า 30 นาทีครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดหมายแล้วครับพอเราลงมาแล้วเนี่ยจะสังเกตได้ว่ามีกล้องนะครับจับจ้องมาที่เราด้วยนะครับอันนี้ก็จะคือเป็นกล้องของทีมงานนะครับเขาก็จะเก็บภาพ footage ต่างๆนะครับและหน้าทางเข้าก็จะมีภาพเท่ๆนะครับให้เราได้ไปถ่ายภาพกันตอนนี้ผมทนไม่ไหวแล้วครับผมอยากเดินเข้าไปไอ้ตู้คอนเทนเนอร์นี่มากเลยผมอยากรู้ข้างในมันจะมีอะไรเดินเข้าไปแม่สู คอยสิเดินไปมันเดินบ่ได้เจ้าฮูบอมาคราวนี้ผมได้เข้ามาจริงๆแล้วครับ ดูครับเข้ามาความรู้สึกแรกเลยครับ going dark ความรู้สึกแรกคืออะไรรู้ไหมครับน้องๆ ความรู้สึกแรกคือร้อนมากครับ ดูครับแล้วก็มีทีมงานนะครับ คอยถ่ายคลิปเนาะเก็บ footage นี่เขาก็เดินตามผมก็เก๊กท่าไง act art smart dog ใส่เข้าไป แต่ข้างในเนี่ยแบบโอ้โหเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอ้ควันอะไรมันหนามากๆเลยครับผม พี่ข้างหน้าเราก็ถ่าย vlog เพลินเลยระหว่างทางเนี่ยก็จะมีทีมงานคอยเก็บ footage คอยถ่ายภาพเนาะเพราะว่าข้างหน้าเราเนี่ยก็จะเป็นพรมแดงแล้ว พอเราออกไปเนี่ยก็จะมีทีมงานคอยเก็บภาพต่างๆนะครับถ้าเกิดใครที่สะพายกระเป๋ามาเขาก็จะตรวจเช็คนะครับว่าเอ้ยคุณได้เอาอาวุธอะไรเข้ามาหรือเปล่านะครับจังหวะนี้เพื่อนก็มีแซวนิดนึงว่าเอ้ยจารย์เจถ่ายผู้หญิงทำไมแต่จริงๆคือเขามายืนบังกล้องผมเองไงจากนั้นผมก็เดินขึ้นพรมแดงมาจังหวะนี้ครับผมนี่ครับก็จะมีเหมือนเป็นเซเลบริตี้นะฮะของเกม Call of Duty ครับเดินผ่านพอดี ซึ่งผมไม่รู้นะว่าพวกเขาเป็นใครผมรู้แค่ว่าจารย์เจอยู่นี่แล้วไงอันดับหนึ่งของประเทศไทยอยู่ที่นี่แล้วนะครับผมหลังจากที่เดินเข้ามานะครับเรารู้สึกเลยว่าแอร์เย็นมากแล้วก็พอเข้ามาข้างในปุ๊บเขาทำเป็นแบบเหมือนห้องโถงกว้างๆอ่ะแล้วก็แบบทำเป็นพิธีเปิดตัวแบบโอ้โหแบบอลังการงานสร้างมากผมพูดตรงๆว่าพอผมเข้ามาปุ๊บแล้วขนผมลุกเลยอ่ะ คือแบบขนลุกแบบไม่ได้เพราะว่าปวดท้องนะฮะคือมันขนลุกจริงๆอ่ะคือแบบเขาจัดทรงจัดแสงจัดสีแบบโอ้โหเห็นแล้วมันแบบเฮ้ยมันตื้นตันมันปลื้มปริ่มแบบเรารู้สัมผัสได้เลยว่าเขาจัดเต็มกับอีเวนต์นี่มากอ่ะแล้วคนแบบทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคนไทยที่มาด้วยกันก็คือขนลุกนะครับเพราะว่าปวดขี้ไม่ใช่ขนลุกกับงานจริงๆฮะสำหรับบูธต่างๆนะครับที่เขาจัดเอาไว้เนี่ยเราก็สามารถไปถ่ายรูปเล่นได้ไปทำกิจกรรมต่างๆได้ก็จะมีซีเรียลอะไรให้กินด้วยนะครับมีตู้กดน้ำด้วยซึ่งผมเนี่ยได้อัดไว้ในคลิป short แล้วก็อย่าลืมมาดูกันนะครับคือผมชอบอะไรรู้ป่ะผมชอบตรงที่แบบคนที่มาในงานนี้จะหยิบมือถือทุกคนมาแล้วก็มาถ่าย vlog กันทุกคนเลยอะเพื่อที่จะเอาไปให้แฟนคลับในของแต่ละช่องเนี่ยดูชอบ energy แบบนี้มากเลยครับผมยังไงขอบคุณทาง Call of Duty Modern Warfare ภาค 3 ด้วยนะครับผมที่เชิญผมมางานนี้ถ้าเกิดมีโอกาสปีหน้าก็เชิญผมอีกได้นะครับหลังจากที่เราเดินเที่ยวงานกันเหนื่อยๆนะครับเขาก็มีอาหารมาแจกฟรีด้วยนะนั่นก็คือพิซซ่าหน้าชีสล้วนๆเลยครับบอกเลยว่าจุกๆอิ่มๆไปเลยพร้อมเดินต่ออีกหลังจากที่เรากินอิ่มกันนะครับผมตอนนี้ทุกคนก็มารวมกันที่หน้าเวทีละตอนนี้ทุกคนก็นั่งประจำที่เพราะว่าตอนนี้ก็จะเข้าสู่พิธีเปิดงานแล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมไม่สามารถที่จะอัดวิดีโอได้นะครับเพราะว่าข้อมูลตอนนั้นเนี่ยยังเป็นความลับอยู่ Welcome to วันที่ 4 ครับผมหลังจากเมื่อวานหลังจากที่เราชมวิธีการเปิดงานอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ไป setting stream ต่อจากนั้นเนี่ยเราก็กลับมาที่พักและวันนี้ครับผมเป็นวันที่เราต้องตื่นกันแต่เช้าเลยเพราะว่าเกมเมอร์ทั้ง150 คนจะต้องมา stream พร้อมๆกันนะฮะและตอนนี้พวกเราก็เดินทางมาถึงสถานที่ที่เราต้องมา stream แล้วครับผมบอกเลยว่าเขาแบบจัดกันแบบอหังการลามกรสถานสุริยะจักรมากฮะแบบจัดแบบอลังการจริงๆและที่น้องๆเห็นผมชี้เมื่อกี้คืออะไรรู้ไหมคือที่นั่งของผมแบบอยู่ข้างหลังตรงนู้นเลยนะจะสังเกตได้ว่า เห็นไหมตรงข้างหน้าก็จะมีชื่อบอกด้วยนะฮะว่าแบบใครนั่งอยู่ตรงไหนอะไรยังไง แล้วก็มีไฟส่องหน้าเป็นไฟ key light ให้แบบทุกคนเลยนะครับเรียกได้ว่าจัดเต็มจัดหนักจัดแบบโอ้โหอะไรจะเวอร์วังอลังการงานสร้างขนาดนั้นถามว่าจัดเต็มแค่ไหนเหรอคือไม่ใช่ว่าคอมเครื่องนึงเอาไว้ stream นะคือน้องๆเห็นไหมครับว่ามันจะมีคอมเครื่องหนึ่งวางข้างๆด้วยอันนั้นก็คือคอมต่างหากที่เอาไว้ stream คอมเครื่องเล็กๆข้างๆเมื่อกี้เห็นปะแต่ว่าไอ้คอมเครื่องจริงๆที่เราเล่นน่ะก็จะวางอยู่ข้างล่างอีกโอ้โหบอกเลยว่ามันเป็นคอม2เครื่องอ่ะคือเราใช้ทั้งเล่นแล้วก็ stream คอม2เครื่องทุกคนนะฮะถ้าเกมเมอร์ที่มา stream เกมนี้พร้อมๆกัน150คนนะเท่ากับว่าคอมเนี่ยจะมีประมาณ300เครื่องนะอันนี้ยังไม่รวมคอมทีมงานและตอนนี้เนี่ยก็ได้เวลาที่ผมต้อง stream กันแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งที่เนี่ยตอนที่ผมถ่ายอ่ะมันจะเป็นเวลาประมาณ9โมงเช้าครับผมแต่ว่าที่ไทยนี่ก็คือแบบเที่ยงคืนกันแล้วอ่ะแต่ก็ยังมีน้องๆมารอดูกันเกือบ900กว่าคนโอ้โหขอบคุณน้องๆมากเลยนะครับแล้วก็ข้างๆผมเนี่ยก็จะมี Art Airsoft กันกับ Badness Gamer ที่นั่งใกล้ๆกันเนาะเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ในวันนั้นกันดีกว่าว่าผมจะมีจังหวะยิงสวยๆไหม
เย็ดแค่มันผิวเกินไงพวกนั้น น้องๆผมขอตั้งใจเล่นสักหน่อยภาพโอเคป่ะภาพชัดป่ะ กดไปหนึ่งครับกดไปหนึ่งครับน้องกดไปหนึ่งครับน้อง
Flash incoming! I'm switching!
โอ้โห ข่าวจั๊วข่าวจั๊วหน้าเจี๊ยะ
Taking fire! Taking effective fire!
โดนไปดิครับน้อง ก็ไม่ได้ตึงเท่าไหร่หรอก
I'm reloading.
ไม่ได้ตึงครับฝรั่งไม่ได้ตึงครับ เฮ้ยกูดุ้งไงกูดุ้งไงกูตกใจไหมล่ะ ไอ้กดไปอีกหนึ่งครับน้องไม่เท่าไหร่ครับน้อง
Straight down.
เฮ้ย
Taking effective fire! Grenade out!
จารเจเวอร์ไป จารเจเวอร์ไปเจ เวอร์ไปเจ
Taking fire over here! Not dead yet.
น้องๆว่าไงวะ ไอ้พวกนี้มันไม่ไหวกับผมอะเนี่ย
Get to cover! Reloading. Throwing flash.
จารเจตัวจริงป่ะครับเนี่ยฮัลโหลเมื่อไปเจ ใคร FK กูไม่สนกูยิงหมด
Change your mags.
เฮ้ย บางทีก็เวอร์ไปเปล่าเจ ฝรั่งมันก็อยากเล่นเปล่า ฝรั่งมันก็อยากเล่นของมันเจเบาเจ หยุดไม่อยู่แล้วตอนนี้ใครหยุดกูไม่อยู่แล้วตอนเนี้ย
What's your... I'm with you.
30 seconds remain.
They will not surprise me again.
ไม่ผมได้ยินเสียงมันกระโดดอยู่แถวแถวแถวเนี่ย
One enemy team has been eliminated.
มายึดครับผมมายึดครับผม cover ครับ cover ครับทีม มันต้องกดอะไรป่าวะ
Seconds remaining. Won that round. Get ready for the next one. Switching sides.
Let's go!
Let's go!
The mission is complete. Good work.
สำหรับที่งานนี่ก็จะมีหลายโหมดให้ลองเล่นกันนะครับ อย่างที่ผมเล่นไปช่วงแรกๆก็คือเป็น multiplayer นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น deathmatch หรือว่าจะเป็นยึดจุดยึดธงอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็โหมดถัดมาเนี่ยก็คือเป็นโหมด 3v3v3 หรือว่าเป็นโหมดตัดคอนั่นเองนะครับ ก็คือ 3 ทีมทีมละ 3 คน แล้วก็มาแข่งกันยึดจุดว่าใครจะยึดจุดได้เป็นกลุ่มสุดท้าย ทีมนั้นก็จะเป็นทีมที่ชนะนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นที่ฮือฮามากๆนะครับ เพราะว่า Call of Duty Modern Warfare ภาค 3 เนี่ยจะมีโหมดซอมบี้เข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งโหมดนี้ผมบอกเลยว่าโคตรน่าเล่นนะ ตอนที่อยู่ในงานเนี่ย พอเขาเปิดวิดีโอตัวนี้ขึ้นมาคือทุกคนนี่แบบขนลุกแล้วแบบโอ้โห พากันแบบปรบมือแล้วก็แบบโอ้โห ส่งเสียงร้องกันแบบโอ้โห hype กันมากอะส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเกิดโหมดนี้มาเนี่ยผมเล่นแน่ หลังจากที่เราลองเล่นโหมดอื่นๆไปเนี่ยสุดท้ายเราก็มาเล่นกันที่โหมด Warzone นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าผมเนี่ยแบบไม่ไหวจริงๆกับโหมดนี้ คือแบบแต่ละคนคือที่มาในงานนี่คือแบบมีแต่ปีศาจมีแต่คนเล่นเก่งๆทั้งนั้นนะบอกเลยว่าสู้เขายากมากครับเดี๋ยวก่อนเถอะถ้าเกิดผมได้ฝึกนะ ปีหน้าผมได้ไปอีกนะ ผมบอกเลยว่ายิงเละเทะแน่ หมายถึงผมยิงเขาเหรอไม่ครับเขาอะยิงผมเละเทะเหมือนเดิม <laughs> พูดทำไมเนี่ยสำหรับใครที่อยากดูไลฟ์แบบเต็มก็สามารถไปดูได้ในช่องผมนะครับ ก็ในวิดีโอถ่ายทอดสดย้อนหลังก็ยังมีอยู่เนาะสำหรับการ live stream ในครั้งนี้ที่อเมริกาเนี่ย กินเวลาไป 5 ชั่วโมงได้ผมบอกเลยว่าโคตรมัน และก็โคตรสนุก ผมจำได้ว่าผม stream ตั้งแต่ประมาณ 9 โมงเช้ายันประมาณบ่าย1บ่าย2อ่ะตอนนั้นก็ยังมีน้องๆดูอยู่ ซึ่งเวลาตอนนั้นน่ะ เวลาที่ไทยประมาณแบบตี 2ตี 3แล้ว โอ้โห ผมต้องขอบคุณน้องๆจริงๆนะครับ ที่เฝ้าดูด้วยกัน ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะมีคนดูผมอยู่ประมาณ 800 เกือบ 900 คนนะครับ ขอบคุณน้องๆมากนะครับที่เข้ามารับชมกัน อดทนอดหลับอดนอนอยู่ด้วยกันเกือบเช้าเนาะ และหลังจากที่เกมเมอร์ทุกคนนะครับ stream เสร็จเนี่ยเราก็กลับมาที่โรงแรม และเย็นวันนั้นนะครับที่โรงแรมเนี่ยเขาได้จัดงาน after party ให้นั่นเองนะครับ ก็จะมีเครื่องดื่มแล้วก็มีอาหารต่างๆสำหรับอาหารที่เขาตั้งเอาไว้นี่ก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์จิ๋วนะครับ ก็บอกเลยว่าอร่อยมากๆครับ จัดว่าเป็นกิจกรรมนันทนาการที่ให้พวกเราได้relax กันได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่อยากรู้จักกับเกมเมอร์ประเทศไหน แล้วก็สามารถเข้าไปคุยทักทายแลกเปลี่ยน contact เอาไว้collab เล่นเกมด้วยกันได้ครับผม และอาหารข้างในก็จะมีด้วยนะ นอกจากอาหารก็มีเครื่องดื่มด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอไป enjoy eating dinner ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะกลับประเทศไทยละ จัดเต็มครับผมสำหรับเกม Call of Duty Modern Warfare ภาค 3 เกมตัวเต็มจะเปิดให้เล่นวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดเรา Pre-order Vault Edition จะได้รับ skin ตัวละครสุดเท่ รวมถึงบูปินปืนสุดโหด และได้รับ Black Cell พร้อมข้ามระดับ 50 ระดับ และสิทธิ์ในการเข้าร่วมเล่นเกมก่อนล่วงหน้า 7 วันครับผม มีพบก็ต้องมีจากครับ สุดท้ายก็ต้องนั่งเครื่องกลับประเทศไทยเนาะบอกเลยว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆนะครับ สนุกสุดๆ ขอบคุณทาง Call of Duty Modern Warfare ภาค 3 ด้วยนะครับ ที่เชิญให้เราไปเล่นเกมเป็นกลุ่มแรก ๆ เลย และสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาน้องๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
Pre-order Modern Warfare 3 now and get access to the Premium Vault Edition and thrilling new content, including the Nemesis Operator Pack and the Fate Weapon Vaults, including two weapon vaults and multiple attachments. The Season 1 Black Cell Bundle with 50 tier skips. Pre-order any digital edition, including cross-gen, and experience thrilling gameplay with campaign, multiplayer, and zombies, including early access to the open beta and campaign, and instantly unlock the Soap Operator Pack in Modern Warfare 2 and Call of Duty Warzone. Call of Duty Modern Warfare 3. Pre-order now.